สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องปอค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกชบามาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์สองค่ะจำนวนสี่เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละสามสิบห้าเซนติเมตรค่ะ วัดจากปลายริบบิ้นนะคะถึงตรงรอยที่เราจะพับนะคะเก้าเซนติเมตรค่ะ พับลงไปนะคะ จับตรงรอยพับนะคะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่หนึ่งลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมานะคะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่สองลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมา ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออกนะคะ รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นมาด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายมือสอดมาทางขวามือนะคะ เสร็จแล้วนะคะ บีบๆกดๆให้แน่นๆนะคะ แล้วเราก็พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นมาด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายมือสอดมาทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วก็พลิกกลับด้านนะคะ เริ่มจากเส้นนี้นะคะ เราจับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือค่ะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐาน ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือค่ะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานนะคะ แล้วเราก็ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานค่ะ แล้วเราก็ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานค่ะ แล้วเราก็ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ ก็จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ หลังจากนั้นก็ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ตรงฐานหรือใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกกลวยด้านล่างนะคะ นี่นะคะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในนะคะ สอดลงไปนะคะที่ฐานหรือใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ ดึงออกมานะคะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในนะคะ สอดลงไปที่ฐานหรือใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้นะคะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราพลิกกลับด้านค่ะ ตัดปลายริบบิ้นที่ที่เป็นเส้นสั้นนะคะ ทิ้งเลยนะคะเนี่ยค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างเราสอดขึ้นมาด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วก็พลิกกลับด้านค่ะ เริ่มจากเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ จับริบบิ้นนะคะ พับขึ้นมาด้านบนปลายริบบิ้นเฉียงเนี่ยปลายริบบิ้นเฉียงลงมาด้านล่างค่ะ เสร็จแล้วก็ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ระหว่างกลีบดอกนี้กับกลีบดอกนี้สอดลงไปตรงกลางค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างเราก็ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่อยู่ด้านบนนะคะ พาดเฉียงขึ้นมาด้านบนนะคะ ปลายริบบิ้นนะคะ ทะลุออกด้านล่าง เฉียงลงมาด้านล่าง ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปนะคะ ระหว่างกลีบดอกนี้กับกลีบดอกนี้สอดลงไปตรงกลางค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ นี่ค่ะ ดึงออกมานะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับเส้นริบบิ้นนะคะ พาดขึ้นมาด้านบนนะคะ ปลายริบบิ้นเฉียงลงมาด้านล่าง ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานระหว่างกลีบดอกนี้กับกลีบดอกนี้ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นมาด้านบน ปลายริบบิ้นเฉียงลงมาด้านล่าง ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปค่ะ ระหว่างกลางนะคะ ของกลีบดอกนี้กับกลีบดอกนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดไปทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างเราสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือสอดมาทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ